ที่ซิลิคอนวัลเลย์นะครับภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะประกอบพิธีจุดประทีปบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์และมหาปูชนียาจารย์ โดยมีกัลยาณมิตรมณฑาทิพย์ โชติยานนท์ครับเป็นประธานจุดประทีป จากนั้นเป็นพิธีถวายทิพยบุปผามาลาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์และมหาปูชนียาจารย์ โดยมีครอบครัว Hurth นะครับเป็นประธานในการถวาย จากนั้นนะครับเป็นการประกอบพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดโดยมีกัลยาณมิตรลักษณาช่วงเปียเป็นประธานทอดผ้าป่า จากนั้นนะครับท่านประธานสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า สาธุชนทุกท่านนะครับหลับตารวมใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดพร้อมใจการประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทยผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น จากนั้นก็เป็นพิธีถวายกองทุนคิลานเภสัชระยะรักษาโรคครับโดยมีกัลยาณมิตรดอกเตอร์สิทธิชัยสุโรจน์เป็นประธาน พิธีถวายปัจจัยบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ครับอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรดอกเตอร์จุฑามาสุขบันเทิง ส่วนทางด้านกัลยาณมิตรสุวิชยายอดยิ่งเป็นผู้แทนถวายครับ จากนั้นเป็นพิธีถวายกองบุญปล่อยปลาบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์โดยมีกัลยาณมิตรขวัญไทยกัลยาณมิตรนิโคคาร์เคอร์เป็นประธาน พิธีถวายข้าวสารครับโดยมีกัลยาณมิตรทานบุญมากเป็นประธาน พิธีถวายกองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกายครับโดยมีกัลยาณมิตรดอกเตอร์นาตยากัลยาณมิตรภาสวรบุญมากเป็นประธาน พิธีถวายกองบุญชำระหนี้สงฆ์โดยมีกัลยาณมิตรปุ๊กกี้สโตนแฮมเป็นประธาน ส่วนกัลยาณมิตรก้องภพสกลชัยเป็นผู้แทนในการถวายนะครับ จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าสร้างอาคารหนึ่งร้อยสิบห้าปีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงของวัดพระธรรมกายประเทศไทยครับโดยมีกัลยาณมิตรจีน่าอิชิดะเป็นประธานทอดผ้าป่า พร้อมกันนี้สาธุชนครับร่วมกันถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ครับได้กล่าวสมโภชนียกถา นำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลีคณะท่านเจ้าภาพกรวดน้ำรับพรพระถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันนี่คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นจากวัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์สหรัฐอเมริกาครับ